กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก่อนชมคลิปยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วย คลิปนี้นะครับลุงภูก็จะมาพูดถึงลุงพลกันสักหน่อยนะครับ ล่าสุดมี เอฟ ซี แฟนคลับลุงพลนะครับ ฝันเห็นลุงพลชาติที่แล้ว เป็นลูกชายของพญานาค แล้วชาติที่แล้วนะครับ ก็เป็นคนดื้อพูดไม่ค่อยฟัง บอกว่าไม่ให้มาเกิดก็จะมาเกิด สุดท้ายมันก็กลายเป็นเรื่องที่วุ่นวายขมขื่นอย่างเช่นทุกวันนี้ ขณะเดียวกันนะครับ ทางด้านป้าคำไสเป็นอีกหนึ่งคนที่ดูแลศาลเจ้าแม่โสระพี และเปิดร้านเสื้อผ้าอยู่ใกล้บ้านลุงพลนะครับ ก็ได้ให้ลุงพลเนี่ยจุดธูปสามสิบหกดอก ถวายผลไม้ ขนมหวานให้แก่พญานาคองค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราช และลุงพลเองนะครับก็ทำตามที่ป้าคำไสแนะนำ เพราะว่าป้าคำไสได้บอกว่า เรื่องนี้มันเกิดจากความฝันของ เอฟ ซี ลุงพล โทรมาเล่าให้ป้าคำไสฟังว่า ฝันเห็นพญานาคไม่มีพลัง อ่อนแรง เพราะไม่มีคนเอาของมาถวายเลย ส่วนใหญ่ก็จะไปถวายกับเจ้าแม่โสระพีมากกว่า แต่ในทางกฎหมายตอนนี้ทางกรมป่าไม้ ไม่ให้เข้าไปยุ่งกับการสร้างพญานาค เพราะอยู่ในขั้นตอนของกฎหมายแล้ว และยังสร้างไม่เสร็จด้วย ทำให้ยังไม่มีคนไปสักการะบูชา และด้วยความเป็นห่วงลุงพล เพราะ เอฟ ซี เล่าให้ฟังว่า ชาติที่แล้วลุงพลเป็นลูกชายพญานาคกับชาติมาเกิด ซึ่งลุงพลดื้อมาก ห้ามเท่าไหร่ก็ไม่ฟัง ไม่ให้มาเกิดก็ยังจะมาเกิด และได้บอกอีกนะครับว่าป้าคำไสเนี่ยเป็นเมียพญานาค และเป็นแม่ลุงพลมาก่อน และฝากให้ดูแลลุงพลให้ดี และ เอฟ ซี ก็ได้โอนเงินมาให้ป้าคำไส ซื้อผลไม้และของหวานนะครับ มาถวาย เพราะชีวิตที่ผ่านมามันขมขื่น ต้องถวายของหวานบ้าง ชีวิตจะได้หวานชื่น และถ้าหากเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า ห้าสิบ คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ